เสียงฝนนู่นน่ะ เสียงฝนตก สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญบาทเรือหงส์ของรัชกาลที่เก้าให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญนั่นผ่านการใช้งานแล้วอย่างโชกโชนล่ะพี่น้อง ป้าเดือนได้มา ได้มามื้อนี้ล่ะ เขาเจ้าให้มาพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยเอามารีวิวให้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญผ่านการใช้งานแล้ว เหรียญเก่าแล้วล่ะพี่น้อง เหรียญเก่าแล้ว ป้าเดือนซื้อเพิ่นมา ร้อยห้าสิบบาท เพิ่น เพิ่นอยากขาย ป้าเดือนก็เลยซื้อมาของเก่า แต่ว่าป้าเดือนก็ซื้อไปซื้อล่ะพี่น้อง อันนี้อันเขาอันนั้นแล้ว ออกยางปีแล้ว เขาเจ้าเอิ้นยางปีเนาะพี่น้อง ออกยางปีแล้ว เพราะว่ามันถืกเค็มถืกหยัง มันก็เลยออกยางปีพี่น้อง ป้าเดือนซื้อมามื้อนี้ร้อยห้าสิบบาท ออกยางปีแล้ว สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเด้อพี่น้อง อันนี้ อันนี้เหรียญนั่น อันนี้เขาเอิ้นเหรียญนั่น กำลังรีวิวเหรียญ
ฮะ
กำลังรีวิวเหรียญ นั่งรีวิวเหรียญ รีวิวเหรียญนะ อันนี้ออกยางปีแล้วเนาะ รีวิวเหรียญ
เหรียญห้ากับ
บ่ เหรียญอันนี้แหม นี่แหม เหรียญบาทนี่แหม
อ๋อ อ๋อ เหรียญบาทที่หั่น
เออ เหรียญบาทหงส์แหม
อืมอืม
กำลังสิมารีวิวเฮ็ดคลิปซั่นเด้
เหรียญไงเนาะ
เออ ไม่มีอะไรให้กินหรอกลูกเอ้ย
ไม่มีลูก
อืม มีหยังรีวิวให้กินหรอก กำลังรีวิวเหรียญอยู่
โอ้ยฝนตก
อืม ฝนตกจังวะ หมู่มาพอดีกำลังรีวิวก็เลยบอกเขา นี่พี่น้อง อันนี้อัน อันนี้ก็เหรียญบาท พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้บ่แม่นเรือหงส์เด้อพี่น้อง นี่บ่แม่นเรือหงส์ หลังวัด หลังวัดพระแก้ว นี่เรือหงส์พี่น้อง เอาอันนี้ออกก่อน เอาแต่เรือหงส์ให้พี่น้องเราเบิ่งก็พอเนาะ คั่นรายการจักหน่อยแหน่เด้อพี่น้อง หมู่เขามา ป้าเดือนกำลังนั่งรีวิวพอดีกับหมู่เขาเจ้าเข้ามาพอดี ก็เลยอันนั้น ได้มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง รถขยะก็มาพอดีเลยบัดนี้ ฝนก็ตกตกเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกคือหยังนี่ ฝนตกคักฝนตกแหน่ เทิงรีวิวเทิงอัน อันนี้ให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้การออกจางปีแล้ว เพราะว่าเหรียญเก่า เหรียญเพิ่นให้ ป้าเดือนก็เลยให้เพิ่นไปร้อยห้าสิบบาทมื้อนี้ เพราะว่าเหรียญเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญเก่าแล้ว ดีกว่าเพิ่นเก็บไว้ซื่อๆ ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งจั่งซี้ล่ะ อันเหรียญอันนี้ของป้าเดือนก็มีอยู่คือกันน่ะ เหรียญบางเหรียญก็บ่ทันได้ใช้เลยก็มีของป้าเดือน เหรียญยังใหม่ใหม่อยู่เขาเอิ้นเหรียญนั่นนวลซีติพี่น้อง เหรียญบ่ทันใช้เขาเอิ้นเหรียญนวลซีเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องเราเบิ่ง รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ก็เหลือโตนชาติเพิ่นก็เลยซื้อให้เพิ่นไปซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้ามาบอกให้ เห็นเขาเจ้ามีก็เลยให้ ให้เขาเจ้าเป็นสินน้ำใจไปซื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนซื้อนำเขาเจ้ามาร้อย ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ได้มาสิบเจ็ดเหรียญพู้นเดะ บ่แม่นธรรมดาเดะ ได้มาสิบเจ็ดเหรียญ ได้มาสิบเจ็ดเหรียญ ป้าเดือนให้เพิ่นร้อยห้าสิบบาท จริงๆต้องให้เพิ่นร้อยเจ็ดสิบจั่งค่อยถูกเนาะ เพราะว่ามันอันนั้น ต้องให้เพิ่นร้อยเจ็ดสิบแล้วป้าเดือนสิเอาเงินไปเติมให้เพิ่นอีก มันมานับเบิ่งได้ มันได้ร้อยอั่น อันได้อั่น มานับเบิ่งแล้วได้สิบเจ็ดเหรียญเนาะพี่น้อง ได้สิบเจ็ดเหรียญเนาะ ป้าเดือนให้เพิ่นไปร้อยห้าสิบบาท ธรรมดาต้องให้เพิ่นร้อยเจ็ดสิบเนาะ ร้อยเจ็ดสิบ มันนั่น อัน มันคันคิดเป็นเงินก็เจ็ดสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ คิดเป็นเงินก็เจ็ดสิบบาท เพิ่นป้าเดือนให้ไปร้อยห้าสิบ ให้ร้อยห้าสิบ บ่ถูกเหรียญละสิบบาทซ้ำพี่น้อง บ่ถูกเหรียญละสิบบาท เดี๋ยวมีเงินเราก็ไปให้เพิ่นเพิ่มอีก ป้าเดือนบ่มีเงินปานใด ป้าเดือนให้เพิ่นไปร้อยห้าสิบหนึ่ง ร้อยห้าสิบ อันเพราะว่าเหรียญละหนึ่ง เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเนาะพี่น้อง หนึ่งบาท ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกเอาอั่นเหรียญเก่าของสะสมมาซื้อนำเขาเจ้ามาแล้วก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเพิ่นมาบอกขายให้ป้าเดือนย่างไปร้านค้าพอดี เขาก็เลยว่าเอาบ่ป้าเดือนก็เลยว่าเอา เขาก็เลยให้ก็เลยเอาเงินให้เขาเจ้าร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะคันมีหลายก็สิให้หลายอยู่ล่ะอันนี้ป้าเดือนบ่มีเงินหลายป้าเดือนก็ให้ส่ำนี้เพิ่นก็เอาอยู่ก็บ่เป็นหยังล่ะขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นเอามาขายให้ป้าเดือนเนาะขอบคุณหลายๆทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดอั่นนั่นก็ฝากบ้านป้าดวงสองดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เป็นกำลังแรงใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะว่าสิเอาเหรียญหยังมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนอันใดบ่ดีบ่งามก็กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ Thank you you so much for watching.